กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อามาพบมาเจอกัน เป็นเสาร์ของวันเสาร์ครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ อ่านี่เป็นบรรยากาศนะครับบ้านแอดวิไลนะครับ ฝนเพึ่งหยุดตกนะครับ FC เมื่อวานนี่ทั้งวันเลยนะครับเมื่อคืนนี้อีก เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบานะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศ อ่า ฝนเพึ่งหยุดตกนะครับ อ่านี่ก็ เอาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะครับ ภาพบรรยากาศ ดูครับยังมืดครึ้มกันอยู่นะครับทางด้านทิศตะวัน ตกนะครับ อ่าตอนนี้พายุก็เคลื่อนไปทางจังหวัดเลยจะขึ้นทางเหนือแล้วนะครับ ตอนนี้ อาจจะคงจะเป็นเบาบางลงแล้วนะครับ แถวสกลนครบ้านแอดวิไลนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับ ทางแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทาง มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชคนะครับ อ่าก่อนจะมาทำคลิปแอดวิไลเช็คเบิ่งคอมเมนต์นะครับกะ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ สำหรับ FC ที่คอมเมนต์มานะครับอ่าแสดงความคิดเห็นนะครับกะ เสาร์นี้ก็มีตั้งแต่คอมเมนต์ดีๆเลยนะครับอาขอกราบขอบบุญขอบคุณแสดงความคิดเห็น เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเอาบ่เป็นหยังครับ เฮาเปิดฟรีสไตล์การคอมเมนต์ อ่าขอตั้งแต่เอาอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ดีนะครับเฮาให้กำลังแรงใจกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ มีสิทธิ์เสนอออกความคิดเห็นคอมเมนต์มาได้นะครับอ่าดีคือกันเฮาเปลี่ยนความ อ่าคิดเห็นกันนะครับดีๆนะครับมื้อนี้ถือว่ามีแต่คอมเมนต์ดีๆเลย แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ อาทางแอดวิไลกับบ่มีอีหยังตอบแทนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ นอกจากหาตัวเลขแนวทางนะครับ จากสำนักต่างๆอ่าไม่แน่เก่าแน่ปะปนกันไปนะครับ เพื่อให้ FC ทางช่องเฮาได้ติดตามกัน แล้วก็ให้ได้มีตัวเลือกนะครับ อ่าครับมาในคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางของ สายผู้กองนะครับที่ FC รอคอยกันอีกสำนักหนึ่งนะครับ ตัวเลขแนวทางของสายผู้กอง อ่าโดยการ ได้มาจาก คุณพ่อเซียนสีเทพอีกทอดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นหมู่กันเพิ่นรู้จักกัน นะครับ กับผู้กอง เพิ่นกะคุณพ่อได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ตลอดนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อเซียนสีเทพนำ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณท่านผู้กองนำนะครับ ที่ มอบความไว้วางใจครับให้ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ ได้นำตัวเลขแนวทาง กลับมาเสนอ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกันนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เอาครับเช้านี้ก็ถือว่าเป็นเช้าที่สดใสอีกเช้าหนึ่ง เป็นเช้าของวันเสาร์นะครับจังใดก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ที่ประสบอุทกภัยอยู่ในตอนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นทุกภาคภาคชวนนะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นทุกภาคเลย นะครับภาคตะวันออก อ่าแถวทั้งภาคเหนือแน่ นะครับ ภาคอีสานเฮาแน่ นะครับทุกๆภาคที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยไปโดยเร็วๆนะครับอ่าขอให้ พายุนี้ขยับเขยื้อนออกไปเร็วๆนะครับอ่าก็จังใดก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกรอบหนึ่ง สำหรับ อ่าพื้นที่ได้รับความเสียหายหลายก็มีนะครับเอาเอากำลังแรงใจซอยกันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาครับพูดคุยกันถามข่าวถามข่าวกันไปแล้วก็เว้าเรื่องคอมเมนต์ให้ฟังกันนะครับเช้านี้ก็ถือว่า มีตั้งแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ อ่าสายผู้กองกันครับงวดนี้หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อกันคุณแม่กันบ่นะครับ เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าครับคุณพ่อคุณแม่เข้าเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับประมูลสายผู้กองนะครับที่ เอฟ ซี รอคอยกันอยู่ได้มาแล้วนะครับ อ่ามาเบิ่งนำกันมื้อนี้เช้านี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ทางแอดวิไลนะครับนำ มาเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันคลิปแรกของวันที่ยี่สิบเอ็ด เสาร์ของวันเสาร์นะครับ อ่ามาเบิ่งนำกัน ได้มาเมื่อวานนี้นะครับช่วงดึกๆนะครับได้มาตอนดึกๆนะครับ อ่ะก็เลยว่าจะลงให้ เอฟ ซี ตกกระดึกแล้วนะครับ อ่ะครับประมูลสายผู้กองครับหนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคือเก่าเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะเตรียมแคปหน้าจอกันเลย นะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างเด้อครับสายผู้กองนะครับแนวทางอ่าเป็นบน อ่า เป็นบนกับล่างนะครับแต่ว่าแยกกันนะครับ อ่าบนกับล่างนะครับ อ่ามาเบิ่งนำกันนะครับ อ่าสำหรับ บนนะครับ มาเบิ่งนำกัน อ่าบนวิ่ง วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ อ่าบนนะครับมี จับคู่อยู่สองคู่แค่นั้นนะครับก็คือ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ นี่คือประมูลสายผู้กองนะครับ อ่ะสี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ ล่างนะครับนี่คือล่าง ล่างก็มีสองคู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ล่างมี เจ็ดหนึ่ง กับหนึ่งแปดนะครับ อันนี้คือ ชุดล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี นะครับอ่ะแยกบนแยกล่าง อ่ะคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับแยกบนแยกล่างนะครับ อ่าข้างบนนั่นก็คือบนนะครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวทางเอฟ ซี ไล่จะขีดเส้นขันให้ อ่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่พอเข้าใจนะครับนี่เป็นบนนะครับ อ่าบน นี่คือล่างนะครับ อ่าล่างมีสองคู่นะครับ อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับคือล่างนะครับนี่คือแบบมูลสายผู้กองนะครับ อ่าประมูลสายผู้กองนะครับ อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดบนวิ่งหนึ่งเม็ดเดียว อ่าแนวทางขับจับคู่ สี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับอ่าเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับบทมีสองคู่ล่างมีสองคู่ จะกลับบ่กลับกันแล้วแต่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะพิจารณานะครับอ่าแล้วแต่จะพิจารณาเอา อ่า นะครับเพราะว่าแนวทางแยกบนแยกล่างมาแล้วนะครับ อ่าจะกลับหรือไม่กลับนะครับก็แล้วแต่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ให้พิจารณาเอานะครับ อ่า ครับ แอดวิไลนะครับเอาตัวเลขแนวทางมาฝากกับมือนี้ก็ถือว่ามีหลายสำนักแล้วก็มีสำนักใหม่ติดต่อเข้ามาอยู่สองสามสำนักนะครับงวดนี้ อ่าเดี๋ยวเพิ่นจะส่งตัวเลขแนวทางมาให้แต่ว่าเพิ่นโทรมาพูดคุยซะก่อน นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะส่งตัวเลขแนวทางมาให้ที่หลัง ว่าจะมีสำนักใดแน่เฮารอติดตามกัน อ่าสำนักเก่าสำนักใหม่แน่ค่าเข้ากันไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีตัวเลือกนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมูลสายผู้กองนะครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกัน ไปเอาเงินกองสลากนำกันนะครับอายุดีไม่แห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ